ก็อยากจะอธิบายให้ มีคำถามเยอะมากจากสาวสาวโสดสาวไม่โสดสาวซิงสาวไม่ซิงก็ถามเยอะมากเลยนะคะ เราก็เลยเอายกประเด็นนี้ขึ้นมาพูดสำหรับสัปดาห์นี้ ถ้าใครชอบนะอย่าลืมกดติดตามไว้ต้องบอกว่าเตรียมเอาไว้เนี่ยเข้มข้นมากอ่ะจริงๆถ้าคุณไปถามคนอื่นนะที่เขาไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของจิตวิทยา หรือว่าไม่เคยผ่านประสบการณ์ในเรื่องของความรักมานะเขาก็จะบอกคุณว่ามึงก็ต้องดูเองป่ะว่ามึงสองคนน่ะ คลิกกันหรือไม่คลิกจะมาถามคนอื่นว่าจะรู้ได้ยังไงว่าใช่หรือไม่ใช่อ่ะอันก็ตอบก็ถูกแต่ก็ไม่ใช่ถูกทั้งหมดไม่ใช่100%อ่ะอีนี้อยากจะบอกว่าในฐานะที่เราเจอหลายคน แล้วก็เป็นที่ปรึกษาในเรื่องของความรักมาหลายเคสนะคะ อยากจะบอกเลยนะคะว่า คุณต้องชัดเจนกับตัวเองก่อนนะว่าคุณต้องการคนแบบไหน มนุษย์แบบไหน มนุษย์ผู้แบบไหน มนุษย์ผู้หญิงแบบไหนจะมาอยู่กับคุณในไปตลอดชีวิต ตราบใดที่คุณไม่มีมาตรฐานให้กับตัวเอง คุณไม่มีเป้าหมายเลยว่าคุณจะเลือกคนแบบไหนมาอยู่กับคุณ คุณไม่มีทางรู้ว่าแบบไหนคือใช่ แล้วคุณก็จะลองผิดลองถูกมันไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะหาคำตอบที่ใช่ที่สุดของตัวเอง